เคยท้อกับการทำความดีบ้างไหม ทำดีไปก็ยังไม่ได้ดี เคยท้อกันใช่ไหมคะ เรื่องทำความดี ไม่ว่าในการทำดีในรูปแบบใดๆก็ตาม แต่ชีวิตที่เป็นอยู่กับการทำดีมาตลอด ไม่ได้ทำให้ชีวิตร่ำรวยอยู่สุขสบายกันสักที ต่างกับคนที่ทำไม่ดี มีชีวิตในรูปแบบที่เป็นสีเทาสีดำ ทำไมชีวิตอยู่สุขสบายจัง ทำไมร่ำรวย มีอะไรมาแต่ละอย่างดูน่าอิจฉาเสียจัง คนทำดี คนซื่อสัตย์ อดอดอยากอยาก ต่างกับคนทำไม่ดี กินอิ่มไม่อดไม่อยาก จริงไหมคะ นี่แหละค่ะสังคม แต่การทำดีจะอยู่กับเราไปจนตาย ไม่มีใครมาว่าเราได้ ไม่มีใครมาแย่งเราไปได้ จงทำดีต่อไป แม้ว่าวันนี้ยังไม่ได้ดี แต่ความดีที่ทำจะทำให้เราพบกับความสุขอย่างแท้จริง ที่ยั่งยืนไม่ต้องคอยกลัวความผิดใดๆ ไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆใคร เพราะความดีทำให้เรามีความสุขแท้จริง ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำดีต่อไป อย่าท้อกับการทำความดีนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ